สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้าพี่น้องยามแลงๆเนาะเนาะ ยามแลงๆพี่น้องเลย ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง บ่าวเต้เพิ่นไปเอาดินพี่น้อง เอาดินมาใส่เครื่องปลูกเพิ่น เพิ่นปลูกเครื่องปลูกเพราะว่า ดินนั่น เฮือนตัวเองนะปลูกหยังก็ตายปลูกหยังก็ตายเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ติด มาเบิ่ง เพิ่นสิปลูกหยังเนาะพี่น้องเนาะ สาวนางใหญ่มาพี่น้อง นางใหญ่สาวผู้ไทย
เจ้า ไปใช้ไปอยู่กับเขาบ่
มาฮอดจักโมงล่ะ เออตอน1 โมงเออเออ โอ้ยพี่น้องเบิ่งซอยข่อยนะก่อนนี่ค่ะ
สิไปอยู่ บ่ เออเดี๋ยวไป
เพิ่นเอามาใส่กกหมากอะไรเด้อพี่น้องเด้อ
พี่กองเดี๋ยว ไปอยู่กับ
กกมะเขียบ
บ่มายังคนไทยก็
นี่ มะเขียบค่ะ
มายังลืมเลย
สอง
มายัง
น้อยหน่า
เออน้อยนา
เอ๊ะ
มาเขียบ ห้องไทยๆเพิ่นเอิ้นมา น้อยนา
ดินมันดินงามพี่น้องเอ้ย
มันงามได้เดี๋ยวนี้ฝนตกใส่ให้กันนะ
เบิ่งแปลงดีๆเนี่ย
แปลงถมมันก็มาเกียก โอเคตัวหนึ่ง
กกหม่อนเฮาก็งามพี่น้องใหญ่สูงขนาดเลย กกมะเขียบอยู่ทางหน้าบ้านเฮานี่มีสามต้นเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกหลายดูพี่น้องห้าหกกหกต้นพู้นแหละต้นมะกอกมันใหญ่ก็ตายพี่น้องเอ้ย รอด ฮะ
ฮะ ยังไป
ยัง
ไปอยู่ทางบ้านดิ
ไป
คนได้10 ล้อนี่ดินมันงามแห้งเลย โอ้ เท่เท่าไหร่เนาะ
นางไอติมพี่น้อง
เท่วะ ไม่เท่วะ
เออ ไปใส่ต้นไม้หลังบ้านอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขนมาจากรถละเฮ้ย
สามรถ
สามรถละ
แม่นบ่ลำไยบ่นี่ ลำไยเนาะ
บ่แม่นกกอมใหญ่
นี่หยัง ก็คือหมักหวานหมักหยังเนาะ
จักสิแม่นกกหยังกกมะข้อบ่จักสิแม่นกกหยังพี่น้องนี่มันมาเกิดในนาเฮือนเฮานี่
บ่ให้เกิดบ่เกิด
นามัน เกิดมันก็จังได้เป็นห่ม ใส่พี่น้องเอ้ยทางหลัง เหลือต้นมะเขียบคือกันพี่น้อง
แล้วไปซื้อบัวมาแล้วก็เสียบเสียบเสียบในขางไม่กินใช่ เสียบ
หน่อไม้ป่งพี่น้อง
ไม่ใช่
นี่หาก็เห็น
ไม่ใช่
หาก็เห็นพี่น้อง หน่อไม้ป่งแล้ว
ประวัติศาสตร์วะ
เออปะหาก็เห็นพี่น้องเอ้ย
เอาไปเอาใส่ปุ๋ยใส่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่
เดี๋ยว
เออหน่อไม้เกิดแล้ว
เอา
หาก็เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
ได้หมู่เลย
เออ
ซับขาซะเนาะ
ยังต้นนั่นพี่น้องเอ้ยก้อนน่ะคือสิตายพี่น้องเอ้ย
บ่ตายดอกเก็บนะแหกใบมันคือ ก็ได้เขารดน้ำตลอด ขาดปุ๋ยนี่
หน่อไม้กอเดียวพี่น้องเอ้ย ป่งหน่อยเสยเนาะ ตะกี้ฝนบ่ตกห่ำเฮาก็หดน้ำหดในให้อยู่พี่น้องเอ้ยเกิดแล้ว ป่งแล้วพี่น้องหน่อไม้ คิดว่าสิบ่ติดคิดว่าสิตายนะพี่น้องเอ้ย
ว่าสิบ่ติดเนาะ
นี่ ป่งหน่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เขาก็เก็บขี้กล้วยขี้งัวใส่ตลอดอันนี้ขี้กลัวกันใส่ ใบอะนะนางตู่งามเลย
เฮ้ยกระแจรถให้น้องไหม
ไปทางไหน
ไปเลยหาซื้อมาไว้มืออื่น
บัวละเป็นบัวบ่
นางไงพี่น้องไปตลาดไปกับไผล่ะ
ไปทำนมหมด
ไปกับน้องมุกบ่เออเพิ่นมายืมรถไปตลาด
น้อยเอารถไป
นางน้อยเอารถไป
นี่
นางน้อยเอารถไปยังพันมาพี่น้องเอ้ย ไปเสื้อนางน้อย
น้อยไปหาแม่
เออ กระแจรถให้น้องหน่อย
ขับเป็นบ่
เอ้ย
ขาแห้งยาว ยังถาม ยังเป็นเลยนางใหญ่เป็นเฮารถใหญ่พุ่นเนาะนางใหญ่เนาะอืม
เออ
สาวแก้วจักไปใส่เนาะว่าสิชวนไปตลาดน่ะ เพิ่นว่าตอนแลง
เอาเริ่มบันนี้บเตะ
ฮะ
ๆเอาลงรถแล้วจูงลงรถล่ะ
มันบ่นั้นบ่
ถอยหลังก็ได้ถอยหลังก็ได้มันต่ำๆถอยหลังถอยหลังแล้วก็ลง
บ่จูง เถาะอันนี้เล่นนี่เอาลงรถแหละ
มันต่ำไหม
บ่ต่ำดอกเอาลงรถล่ะ
ถอยหลังก็ได้ถอยหลัง
เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เบะอะไร มันละเฮา
ขาค้ำเอาขึ้นไหมฮะตัวน้อยเกาะเตะเจ็บนะฮะ เอาลงรถนะเอาลงผักนี่ฮะ เออจูงลงรถล่ะ
ต่ำไหม
เบิ่งจะลงให้ป่ะ
บ่ต่ำเอาลงให้น้องนะเฮ้ย
ต่ำมันสิต่ำกับนี้
เอาลงให้น้องเลย
พูดจังว่าใช่นะ
มันบ่ใช่
<laughs>
ไอ้
มุกละ
เอา เอา
สบายดีป้าลุงนั่นล่ะ
ไป
จ้าปาลุง
อัน FC ก็ว่าบ่ได้เห็นน้องไข่มุกเห็นนางน้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่เห็นแต่พ่อกับแม่ เพิ่นก็อยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในเฮือนในซ่านนี่แหละนอกจากไปโรงเรียนแล้วก็บ่ได้เห็นพี่น้องวันเสาร์อาทิตย์ก็อยู่ในนี่แหละบ่ได้ไปไสดอก
ย่าจะนอนกับไปหาอีเมล
จักหน่อยก็ไปหาอีแม่แล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> สิไปพุสารวันพุ
เหยียบเลขก่อน
บอกแม่เจ้าเด้อเอาสะอ้นไปนำสิสะอ้นก็อยากไปสิ
เหยียบเลขก่อนเดี๋ยวเหยียบเลขเหยียบเลข
ยังคาเลขอยู่
เหยียบเลข
ขับไอ้เต้แล้วขี่รถเราบ่มักพุดเลข
เหยียบเลขเหยียบเลขบ่นี่
เพิ่นสิไปค้นเอาดินอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เหยียบเลข
ค้นเอาดินมาใส่เครื่องปลูกของผังเพิ่น
เห็นรถบ่นี่ เออ เลข
เห็นบอกขายาวมาหลดเนาะบ่ได้ยิงแย่เลย
ไปก่อน
ไปตลาดพี่น้องไปซอยน้องเพิ่น
ก่อนว่า
ไปเอาดินอีกแล้วพี่น้องบ่เต้กะ มีกกอันนั้นแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นย้ายกกอีหยังน้อ กกกระท่อมพี่น้องเอ้ยมันบ่ใหญ่จักเทื่อ มัน ปลูกตั้งแต่ดนๆ
ท่อไว้กระท่อม
เจ้าสิตายบ่จัก ตะเว็นก็กำลังตกดินพี่น้องเอ้ย เช้าเมื่อยก่อนเฮ้ย เสาแก้วอยากไปไสพี่น้องบ่เห็นนี่แหละกับผัวเพิ่น เพราะว่า ตอนแรกเขาไปตลาดเนาะว่าชวนกันสิไปตลาดพี่น้องเอ้ย เสาแก้วบ่ไปแล้วก็ย่าแหละพี่น้องเอ้ยอ้นก็บ่ไปเด้ อยากมืดพี่น้องเอ้ยเฮาถ่ายมาแบบนี้อยากมืด ถ่ายออกมาแล้วนี่แจ้งแน่พี่น้องเอ้ย แจ้ง นั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ฝนตกสองเทื่อแต่บ่แห้งเนาะ ตกเทื่อทำอิฐกะค่อยๆพี่น้องน้อยหนึง ตก เทื่อที่สอง กะตกค่อยๆน้อยหนึงพี่น้อง
คนที่หลาย
ไปเอาดินนำบ่เต้พี่น้อง มาเอาดินอยู่นี่ไผก็มาเอาพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นนั่นดินเด้อที่เฮาเอามันเป็นขี้เลื่อยพี่น้องเอ้ย ขี้เลื่อย เก่าขี้เลื่อยบดแต่กี้เนาะขี้ไม้ ที่มาเอาพี่น้องเอ้ย สมาชิกก็มานำพี่น้องมีแต่สองโตนี่แหละ ไปไสก็อยากไปนำ ท้าวโศกแหละ บ่ไปนะอยู่แต่ในเฮือน เฒ่าแคะเนาะเนาะสำบ่เต้มักเอิ้นเฒ่าแคะเฒ่ายองแยง
ไปหาแถวนั้นม่วน แถวนั้นคนกลับไปจะเถื่อก็ว่าสิมีเห็ดป่า อยู่ใน เอารถไถนาเด้อมาเลย
รถไถนาพี่น้อง
นี่โง่นี่งามเลย
เป็นขี้ไม้ขี้เลื่อย
งามเลยนี่อุ้ยขนาดเลย
ซับๆให้มันแตก
นะครับเพื่อน
มาซับอยู่เฮือนพุ่นแหละ
ยามเปียกขี้เดือนเต็มเลยนะเต็มขดเมาขี้เดือนมันเบ็ด จะมีรถอะไรเด้รถตักเอาบัดเดียวตักไปใส่บ้านไป
บ่มีรถอะไรเนาะ
เวลาปลูกมันสบายปลูกนะปลูกผักปลูกนี่ งามดำ
มาค้นเอาค้นเอาว่าซั่น <laughs> เว้าคักเลย
เศร้ากว่านี้
นี่พี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ เฮ็ดคนเมื่อพี่น้องมื้อละเล็กละน้อย เอ้า ปลูกหันปลูกนี่มันงามมันเป็นเนาะดินเฮาเอามา แล้วก็ปลูกมันบ่ค่อยตายพี่น้องเอ้ยต้นไม้ต้นตอกอะ ดินในเรือนตัวเองนะปลูกอิหยังใส่ก็ตาย มันเป็นดินทรายพี่น้องรดน้ำแห้งหดแห้งแน่นแห้งหดแห้งแน่น คือต้นหม่องม่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เต้ก็เอาดินนี่น่ะมาปลูกเห็นบ่ เขียวงามทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ยเพิ่นเอาดินมาพี่น้องปลูก นี่ ต้นมะเขือเพิ่นก็คั่วๆแล้วก็เอาฝุ่นอันนี้ใส่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดมัน บางกกก็ตายพี่น้อง บางกกก็บ่ตาย
โยมเอาหมองได้บ่
บางยมก็ปลูกทางหน้านี่แหละเออ ทางหน้าโลดเนาะ
เนาะ
เออ
งาม
ปลูกอย่าปลูกใกล้หัวแล้วยับออกจากหัวแน่
เวลาอัน
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยอะ ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กับพ่อกับคลิปหน้าพี่น้อง
เราก็พี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้อง